ผมเข้าใจนะครับ ว่าทั้งคู่อยากมีลูก แต่การรักษาช็อกโกแลตซีสต์นั้น มีเพียงสองวิธี วิธีแรก คือการทานยาคุมกำเนิด ส่วนวิธีที่สอง คือการผ่าตัด แต่ทั้งสองวิธีนั้น ทำให้คุณมีบุตรยาก
จากการที่หมอได้ดูประวัติของคุณบุ๋มแล้วนะ หมอมองว่าขนาดของช็อกโกแลตซีสต์เนี่ยไม่ได้ใหญ่มากนะ คุณบุ๋มไม่ได้จำเป็นที่จะต้องผ่าตัดนะคะ แล้วก็สามารถที่จะตั้งครรภ์ได้ด้วยค่ะ
จริงเหรอคะคุณหมอ บุ๋มสามารถตั้งท้องได้
และเราก็มีเทคโนโลยีที่ช่วยในการรักษาผู้มีบุตรยากให้ช่วยให้สำเร็จได้นะ คุณบุ๋มคุณตาสบายใจได้เลยค่ะ
ได้เวลาฉีดยากระตุ้นไข่แล้วจ้ะ
ค่ะพี่จี อืม อือฮึ
ตาต้องหมุนเข็มเพื่อกะปริมาณยา แล้วก็อย่าลืมถอดปลอกเข็มออกเพื่อฉีดจ้ะ แล้วก็ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ตาต้องคอยมาฉีดยากระตุ้นไข่ให้กับบุ๋ม เวลาเดิมแบบนี้เป็นประจำจนกว่าจะครบ สิบสี่ วันนะ ถ้ามีปัญหาอะไรก็เรียกพี่ได้ตลอดเวลานะคะ ไม่ต้องเกรงใจ
ค่ะ
วันนี้อย่าลืมฉีดยากระตุ้นไข่เข็มสุดท้ายนะคะ
ครับ พี่จี อ้าว
จะไปไหนจ๊ะตะ
จะไปหยิบน้ำให้ผมดื่มครับ
ไม่ได้นะคะ วันนี้ต้องงดน้ำงดอาหารค่ะ แล้วก็พรุ่งนี้บุ๋มต้องงดแต่งหน้าด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปเก็บไข่กันค่ะ
วันนี้เราก็จะมาฟังผลตัวอ่อนกันนะ จากทั้งหมด ห้า ตัวที่เราได้ส่งตรวจโครโมโซมไป มีน้องเบอร์เก้าของเราที่กลับมาว่าผลปกติ ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ คุณตาคุณบุ๋มได้น้องผู้หญิงนะคะ
เย้
ดีใจด้วยมากๆเลยเนาะ เพราะว่าได้น้องผู้หญิงอย่างที่ต้องการเลยนะคะ ก็ถือว่าเขาดูใช้ได้เลยนะ มีมีลุ้นมากอยู่ที่จะมีโอกาสสำเร็จนะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
เกรด บี นี่ก็ไม่ใช่ปัญหาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ คือ คือหมอมองว่าเกรด B ก็เป็นกำลังดีนะคะ มีโอกาสที่จะสำเร็จก็ค่อนข้างสูง หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะ <laughs>
เป็นไงบ้างครับคุณหมอ
ขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วยนะคะ คุณบุ๋มตั้งครรภ์แล้วค่ะ
บุ๋มจ้า ตา ฟังสิ ได้ยินเสียงอะไรไหม เสียงหัวใจของลูกบุ๋มกับตาไงจ๊ะ
สวัสดีค่ะ GFC ใส่ใจในความสำเร็จ